สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ แฟนคลับของ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้เรามาชมขบวนรถ แก่งคอยกรุงเทพนะครับ ผ่านโค้งช่วงกมสิบเอ็ดเข้ามาแล้วฮะกำลังจะเข้าสถานีบางซื่อ นี่ฮะมีเจ้าหน้าที่มายืนรอ เราเห็นอะไรครับเขาเขาส่งอะไรกันนะฮะใครที่รู้บอกด้วยนะครับในคอมเมนต์นี้ฮะรับมือแม่นมากปั๊บเรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่ก็โหนเก่งเหลือเกิน เอี้ยวตัวลงมาเต็มที่เลยนะฮะขณะนี้ รถก็ ค่อยๆชะลอตัวนะครับกำลังจะผ่านช่วงโรงรถจักร ดีเซลบางซื่อนะฮะเพื่อจะเข้า สถานีบางซื่อ อันนี้วิ่งมาจากแก่งคอยนะครับ แก่งคอยกรุงเทพนะครับ เดี๋ยว รถผ่านจุดนี้ไปนะครับเราก็ ขับมอเตอร์ไซค์นะแว้นไปดักที่หน้า สถานีบางซื่อนะครับ จะไปกันเลย แก่งคอยกรุงเทพครับ เข้าสถานีบางซื่อ
ขอบชานชาลาชานที่ ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถจากมาเที่ยวครับ รอให้ขบวนจอดเครื่องสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะขึ้นขบวนรถหรือลงจากขบวนรถนะครับ
แก่งคอยกรุงเทพ
โปรดทราบ
เข้าบางซื่อแก่งคอยบางซื่อ
บางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบาง
เสียงเหล็กตรงนี้นะเหล็กราง มันเป็นรอยนะครับ มันไม่เรียบ ดังปึ้งปังปึ้งปังเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากหินหรือเกิดจากอะไร พอพ้นไปก็เงียบแล้วครับ กรุงเทพไอ้ก่อนแก่งคอยกรุงเทพนะฮะไปแล้วนะครับ มุ่งหน้า สถานีสามเสนแล้วก็หัวลำโพง